สำหรับซีซั่นนี้ก็เรียบร้อยนะฮะ คิดว่าคงไม่ต้องพูดมากนะครับ โอเคครับ เราก็มาอยู่ที่ภารกิจ เซียนอาวุธยุทโธปกรณ์นะฮะ อันนี้ก็เป็นภารกิจสุดท้ายแล้วนะ ที่ผมจะ ได้ skin ปืนของ Locus นะ ซึ่งได้ปืน Locus มาแล้วนะ อันนี้จะรีวิวให้ดู สวยมากนะสปืน Locus เนี่ย นะฮะ ต้องบอกเลยว่าโคตรสวยนะฮะ แล้วก็แม่นมากด้วย เพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวเรามาดู แล้วก็จะมี skin เป็น สีน้ำตาลนะ Flowing Bronze Flowing Bronze นะสวย เป็นปืนไรเฟิลที่ ระยะยิง ไกลที่สุดนะฮะ 95 ก็ กล้องมันดีไม่ต้องใช้กล้องอื่นเลย เราไปเหลืออีกแค่ 17 คนสุดท้ายนะ เราสังหาร 17 คนนี้เราก็จะจบภารกิจล่าปืนของซีซั่นนี้แล้วนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ ทำไม่ครบก็ลองดูคลิปผมแล้วก็ทำตามนะเหลือเวลาอีก 6 วัน 10 ชั่วโมงนะฮะ ได้ปืน Cordite อันนี้ได้ไปแล้วนะฮะ แล้วก็อันนี้ได้กรอบได้ XP อะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้ล่า แล้วก็มี skin ปืน LK 24นะฮะ ผมยังไม่แน่ใจ damage 47 LK ผมดูก่อนนะ LK 24 SMG ป่ะ มันจะ จริงมันน่าจะบอกโหมดนะ เรามีแล้ว เรามีเป็นเราไม่จำเป็นต้องไปเล่นขี้เกียจแค่ skin เอง นะฮะ อันนี้ที่เด็ดที่สุดคือได้ Pharo นะ นี่สูงสุด Pharo เริ่มแรกก็ให้ skin Cyber Space RUS 79U สวยนี่หมุนให้ดู สีสวยมากนะฟ้าฟ้า ก็ได้แล้วนะฮะ ส่วน Pharo ก็ได้แล้วฮะ นี่ skin Bandit นะฮะ แล้วก็จะมีตัว Pharo ที่เป็นตัวเริ่มต้นมาตรฐานได้นะฮะ สวย Pharo ก็สวย นะฮะ ก็ใครที่ยังไม่ได้ก็มาลุยนะฮะ เป็น deathmatch นะ แล้วก็ด่านเอาเป็น rush นะเบื่อแล้วเมื่อกี้เล่นไอ้ด่าน แคบๆนะแต่ว่ามันก็ได้เร็วนะมันก็ตายเร็วเหลือ10กว่าตัวละเล่นชิวๆมั้ง ฝึกสนุกสนุก ก็ดีนะครับใครที่เล่นก็มันก็จะได้ฝึก ทักษะการใช้อาวุธต่างๆที่เขาบังคับให้เราใช้และได้รู้จักอุปกรณ์มากขึ้น ผมจากเริ่มเล่นไม่รู้จักอะไรเลยตอนนี้ก็รู้จักเริ่มหมดแล้วนะฮะ ก็สนุกดีนะ ท้าทายอ่ะ ทำได้ก็ถือว่าเยี่ยม ปืน3กระบอกกับอีก1 skin นะปืน3กระบอกนี้ ต้องถือว่าแรนะผมว่า เพราะว่าไม่น่าจะมีขาย โอเคมี Bandit มีขายเป็น skin space อะไรเลยก็แพง สายฟรีสายเติมสายฟรีก็มาลุ้นกันได้ อ้าว ปกติผมเล่นต้องใส่ถุงนิ้วด้วยไม่งั้นลื่นไม่พอร้อน ด่านนี้ก็ต้องเดินหน่อยร่อนหน่อย มันก็จะไม่ได้ยืนชิว ไปแล้วหนึ่งครับ ปืนนี่อย่างไกล เห็นแบบ เห็นทั้งตัว เห็นทั้งตัวนะ เนี่ย สุดแล้วก็ แต่ว่ากระสุนมันนัดต่อนัดอ่ะ อ๋อมันก็มีลังนะ อันนี้เพิ่งจะได้มานะลูปัส สวย โอ้ยยากยากยาก แต่ว่าเรา นี่แล้วมันยากยาก สับปืนไม่ทันเลย เดินแบบจากทุกทิศจริง โอ้ย มีคนเอาเครื่องบินมาแล้วข้างเรา ก็จะ40แล้วสิ36ข้างใครวะ โอเค โอ้แป้งยิงยับเลย ได้ไปกี่ตัวแล้วทีนี้ เจกดยับ โอ้4อันนี้นะครับที่เราจะ ได้เร็วๆนี้นะครบ4อันเลยระเบิดด้วยนะ อ่านว่าอะไรใคร บัตรอะไรสักอย่าง <laughs> ไม่ติดอันดับเลยตัวได้กี่ตัวเนี่ย เขา75แล้วไปเปิดไอ้นี่ได้ กลายไป5ตัว เอามา เหลือ20 เลือกดีกว่า เป็น เอาเร็วๆนะขี้เกียจละ ที่อะไรขนาดนี้ ตัวละ10โอ้ หูแทบแตก <laughs> ด่านนี้กดกันแบบว่า น่าจะครบแล้วล่ะนะ ก็เดี๋ยวไปรับ skin แล้วก็เราก็จะจบ การ stream การทำคลิปนี้แล้วนะ ก็คือในคลิปสะสมปืน ล่าปืนรีวิวนะฮะ ได้เป็น MVP ก็น่าจะ ได้แล้วล่ะ ลองดู คิดว่านะ ไม่น่าพลาด 14 ตัว โอเค ออกไปดู เฮ้ย ยังว่ะเอาไปดูสิขาดอีกกี่ตัว ขาด1ตัว ชีวิต ลองดู อะไรไม่รู้ ตาเดียวน่ะ แพ้ชนะไม่รู้ เข้าไปลองเล่นดู คนเดียวนัดเดียว ไม่รู้จะได้ปะ ยากหนูนะ อ้าว ไม่ให้ผมใช้ไรเฟิลนะ ทำไมอ่ะ โอ้ย โอเค ตัวเดียว ตัวสุดท้าย ที่เราจะ คิว เพื่อเราจะไปรับ skin ปืนสุดท้าย เข้าไปโผล่ดันไหน ก็ไปเอาไรเฟิลมาลองดันนี่ดู โอเค น่าจะครบแล้วล่ะ ก็ไปรับ skin ละ ก็จะจบการรีวิวไว้นะบัดนี้ นะฮะ ปืน 1 2 1 2 3 4 นี่นะฮะ ล่าปืน 4 กระบอก ไม่ใช่สิ ล่าปืน 3 กระบอกสำหรับซีซั่นนี้ก็ เรียบร้อยนะฮะ คิดว่าคงไม่ต้องพูดใหม่นะฮะ13 ตัวนะฮะ คิดว่า ไม่ต้อง เนี่ยขึ้นเรียบร้อยเครื่องหมาย อาจจะเจลีนะฮะ รับเลยนะครับบึ้ม ไอ้ยาไอ้ยาไงครับ สวยงามนะ แต่ผมชอบ skin original มากกว่านะ แต่ก็ต้องทำให้ครบ ปืนที่แรงใน 3 โลกนะฮะ สมรรถนะที่เยี่ยมนะฮะ ซูมโคตรดีนะฮะ แต่ว่าแรงถีบนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย สุดยอดนะฮะต้องกะจังหวะดีๆ โอเค ก็จบการรีวิวของการล่าปืนซีซั่นนี้ไว้แต่เท่านี้นะฮะ เดี๋ยวดูซีซั่นหน้าจะมีอะไรมาให้ล่าอีก 6 วัน ครับ สวัสดีครับ
Another day. Good job.